ทริปนี้พี่เอ็มจะพาไปทดสอบอัตราการกินน้ำมันของ Nissan Note กันนะครับ ซึ่ง Note เป็นรถ Eco Car ที่เน้นการประหยัดน้ำมัน ทริปนี้เราก็ออกเดินทางจากสุราษฎร์ไปกรุงเทพ แล้วก็ใช้งานที่กรุงเทพอยู่ สี่ วัน แล้วถึงจะกลับมาสุราษฎร์นะครับ อ่า แวะปั๊มกันก่อนแต่ยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ เราก็เติมน้ำมันเต็มถังจากสุราษฎร์มาแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูถังแรกกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้เลยเมืองประจวบมาแล้วกำลังจะเข้าปราณบุรี มาเติมน้ำมันเดี๋ยวมาดูกันว่ากินน้ำมันกี่โลลิตร
เก้าร้อยหกสิบ บาทครับ ยี่สิบสี่จุดสี่เก้าหก ลิตร เดี๋ยวคำนวณจากเลขไมล์กัน
ถังแรกวิ่งได้ สามเจ็ดสามจุดสี่ กิโล สิบห้าจุดสองสี่ กิโลเมตรต่อลิตรที่คำนวณออกมา เดี๋ยวเราลองเซตดูอีกที เดี๋ยวจับถังสองดูนะครับ เซต อืม โอเค
เซตทริปกันใหม่เรียบร้อยก็เตรียมออกเดินทางกันต่อครับไป ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้วนะครับ ซึ่งเย็นนี้น้ำมันก็ยังมีอยู่ถังที่สองยังไม่ได้เติม ตัดภาพมาวันที่กลับเลยละกัน เพราะว่าระหว่างอยู่กรุงเทพก็ไม่ได้เติมน้ำมันอีกเลยนะครับ วันกลับเราก็ออกเดินทางเส้นพระรามสองก็มุ่งหน้าลงใต้กัน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าถังที่สองเนี่ยมันจะได้กี่กิโลเมตรต่อลิตร
ทางนี้เราวิ่งมาได้ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลนะครับ เห็นไหมน้ำมันยังเหลือนะ คาดว่าโน้ตเนี่ยน่าจะเป็นรถที่ถังน้ำมันใหญ่นะครับ เพราะวิ่งมา ห้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลแล้วยังเหลืออยู่ต้องหลายขีดนะครับ ลงมาจากครึ่งถังมาประมาณสักสามเมตรอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่ปั๊มเนี่ยเราจะได้มากี่ลิตรนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ถังนี้โดนไป สามสิบจุดหกแปด แน่ๆเลย สามสิบจุดหกแปด ลิตรครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ
ถังสุดท้ายก็เติมกันปลายทางเลยครับ ที่สุราษฎร์ธานีมาชมกัน
ถังที่สามครับ ได้ ห้าร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลเมตร เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าถังนี้เติมมาแล้วใช้น้ำมันไปกี่ลิตร แล้วมันประหยัดน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับเจ้า Nissan Note
ถังนี้โดนไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ จริงๆตัดตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แล้วล่ะ แต่ว่าโดนยัดมานิดหน่อย ก็ถังนี้ สามสิบสี่จุดสองสอง ลิตร เดี๋ยวมาคำนวณกัน และนี่คือค่าเฉลี่ยจาก สาม ถังนะครับ ระยะทางทดสอบทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร เติม อี ยี่สิบ ตลอดทาง ประมาณนี้เลยครับผม